และทริปนี้เราจะพาทุกคนนะครับไปดำปูม้านะครับที่หาดกระทิงลายนะครับ ก็ปูที่นี่จะเป็นปูสำหรับไซส์ยำนะครับไซส์ไม่ใหญ่ครับเป็นปูน้ำตื้นนะครับ วิธีการดำนะครับก็จะดำช่วงน้ำลงนะครับ แล้วก็หัวน้ำขึ้นนะครับ ปูจะเยอะมาก แล้วน้ำก็จะใสนะครับ ก็มีสัตว์ทะเลเยอะแยะมากมายนะครับ ทั้งปูทั้งหมึกทั้งกุ้ง ทั้งปลากระเบนประมาณนี้ครับ ก็ดำจนสว่างคาตาเลยนะครับ ก็ได้มาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ได้มาพอสมควรนะครับ ก็ถึงหมายกันแล้วนะครับ ก็ปักหมุดมาที่สวนสาธารณะหาดกระทิงลายนะครับ ก็มาจอดตรงนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ คนเยอะทั้งกลางวันและกลางคืนเลยนะครับ อุปกรณ์ของเราหลักๆ ก็จะมีแว่นตาดำน้ำนะครับ ก็ถุงมือนะครับ ใส่2ชั้น แล้วก็ไฟฉายดำน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปประมาณ2กิโลนะครับ ไปดำและข้าวจี่นะครับ ข้าวจี่ก็ทำหน้าที่ที่ดีมากนะครับ ก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับ นี่ครับ
บ๊ายบายกล้อง มานอนค่ะ <laughs> ไประหว่างทางน้ำลดนะครับ ก็จะเจอน้าๆที่กำลังเขี่ยหอยอยู่นะครับ ก็ได้เยอะพอสมควรนะครับ หอยที่นี่เยอะมากนะครับ ก็มีหอยตลับแล้วก็หอยกระปุกนะครับ บางทีก็เจอปูม้าที่มันฝังตัวอยู่ในทรายด้วยนะครับ และแล้วเราก็เจอปูแล้วนะครับ นี่กำลังกินอาหารอยู่นะครับ แล้วผมก็ได้ทำการมับเข้าให้นะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ กระมังนะครับนี่ก็ได้มาพอสมควรแล้วนะครับ น่าจะ 2-3 กิโลได้นะครับ ก็ดำผุดดำว่ายดำไปดำมานะครับ ก็จับไปเรื่อยๆจับไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งคืนนะครับ ก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับ ทีละตัว2ตัวนะครับ ก็จังหวะน้ำขึ้นนะครับ น้ำจะใสมากนะครับ แล้วก็จังหวะนี้นะครับ นี่มาดูนะครับ ปูก็ฝังตัวอยู่ในทรายนะครับโผล่ขึ้นมาแค่ครึ่งตัวนะครับ บางตัวเห็นแค่ตาเลยนะครับ ก็ทำการมับเข้าให้เหมือนเดิมนะครับ นี่เรียบร้อย ก็เป็นปูม้าไซส์ยำเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ตัวสวยนะครับ นี่ก็เริ่มได้เยอะแล้วนะครับ นี่น่าจะ 5-6 โลแล้วนะครับ และแล้วเราก็เจอหมึกกระดองนะครับ หมึกกระดองตัวนี้น่าจะไซส์2นะครับ ไปแล้วไปแล้ว ลอยถอยหลังไปแล้วนะครับ นี่ตาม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  โอ้ไปแล้วนะครับ ตามไม่ทันแล้วลอยไปเร็วมาก และแล้วผมก็ได้ทำการมับเข้าให้เหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นหมึกกระดองไซส์2นะครับ ไซส์2นิ้วนะครับ <laughs> ตัวนี้ก็ทำการปล่อยนะครับ ก็จับมาให้น้าๆดูเฉยๆนะครับ หลังจากนั้นมันก็พ่นหมึกใส่นะครับ นี่เพื่ออำพรางตัวมัน ปล่อยปล่อยปล่อย ก็ดำจนสว่างคาตาเลยนะครับ ส่วนปูก็ได้เยอะพอสมควรนะครับ ก็น้ำก็ขึ้นไม่เยอะนะครับ ขึ้นช้ามากครับวันนี้ ปกติจุดนี้น้ำจะเท่าหน้าอกนะครับ วันนี้น้ำตายนะครับ ขึ้นช้ามาก
วันนี้ผมก็รู้สึกดีใจมากนะครับ ก็เป็นทริปแรกนะครับ ก็แหกหมานมากๆนะครับ ก็ได้เยอะพอสมควรนะครับ ก็ดูสิปูของผมนะครับ ปูดูสุดยอดเลยนะครับ ขนาดน้ำตายนะครับ ก็ยังได้เยอะขนาดนี้นะครับ ดำตั้งแต่เที่ยงคืนจนสว่างนะครับ โอ้โคตรโพโลตัสเลยนะครับ
อาบน้ำตอน6 โมงเช้า
เอาผ้าเช็ดตัวมา และนี่ก็เป็นปูนะครับ ปูที่เราหามาได้นะครับ ดำน้ำตั้งแต่เที่ยงคืนยันเช้าเลยนะครับ น้ำตายไม่เดินเลย น้ำไม่เดินเลย ดีที่ยังมีได้ตัวอยู่นะครับ ตัวสวยๆไซส์ยำนะครับนี่ ตัวเล็กตัวใหญ่ปะปนกันไปน่าจะ เกือบ10 โลได้นะครับ ปกติน้ำจะขึ้นมาถึงนี่เลยนะครับ ตอนที่เราดำ วันนี้น้ำไม่ขึ้นนะครับ น้ำตาย ส่วนตากับยายครับมาหาหอย หอยตลับนะครับ ได้เยอะเลย กะละมังหนึ่งเลยนะครับ นี่ หอยใหญ่ๆเลย3 โล 100นะครับ ขายไม่แพง หรือใครอยากมาหาก็มาหาได้นะครับ นี่ เยอะมากนี่ รวมๆน่าจะ50-60 โล สุดยอดเลย แล้วก็ หอยกระปุกนิดนึงนะครับ หอยกระปุก แล้วก็หอย อะไรไม่รู้นี่ <laughs> เราเคยเก็บไปกินนะครับ คันลิ้นนะครับ ก็เลยไม่เอามา แต่อร่อยนะครับ เหมือนหอยหวานเลยรสชาติมัน แต่คันลิ้น ก็น้ำลงนะครับ ก็ลงไปเขี่ยเอาหอยนะครับ ไม่ไกลนะครับ เดินไปสัก 300-400 เมตร สำหรับช่วงเช้านะครับ ก็จะมี คนมาวิ่งออกกำลังกายนะครับ บรรยากาศสดชื่นนะครับ ช่วงเช้าๆคนมีทั้งวันทั้งคืนนะครับ กลางคืนเขาก็มานั่ง ปิกนิกเปิดฟังเพลงเบาๆจิบเบียร์เย็นๆ ช่วงเช้าๆตี 4ตี 5ก็จะมีคนมาออกกำลังกายนะครับ ถ้าเสาร์อาทิตย์นี่รีบมานะครับ เพราะว่าเต็มหมดเลยนะครับ ก็จอดรถได้ตั้งแต่ตรงนี้นะครับ รถยนต์ แล้วก็ตามซอยนี่ก็จอดได้นะครับ ถ้ามันเต็ม จอดยาวไปเลย ไปกลับบ้านกันไปคัดปูที่บ้านนะครับ ไป
หลังจากนั้นผมก็จะทำการเอาปูนะครับ มาล้างน้ำจืดนะครับ ล้างให้ความเค็มของปูออกนะครับ ล้างสัก 2-3 น้ำนะครับ ให้ปูหมดความเค็มนะครับ แล้วก็ทำให้ปูน็อกไปด้วยนะครับ เสร็จแล้วปูน็อกแล้วเราก็ บรรจุใส่ถังนะครับ แล้วก็เอาน้ำแข็ง น็อกอีกทีหนึ่งนะครับ คือน็อกเย็นนะครับ น็อกเย็นเพื่อให้เนื้อปูหลุดออกจากตัวปูนะครับ ตอนกินจะได้ง่ายๆนะครับ พอน็อกเสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาถังไว้นะครับ ก็แช่ไว้สัก 2 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ แล้วเราก็จะไปทำกับข้าวกันนะครับ ทั้งหอยแล้วก็ปูนะครับ ส่วนหอยผมก็จะทำการนึ่งนะครับ ก็จะจิ้มกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ส่วนปูตัวเล็กๆผมก็จะนำมาทอดกรอบนะครับนี่ ไฟท่วมเลยนะครับ ก็แก๊สหมดนะครับ ก็เลยต้องก่อไฟ ทำกับข้าวเองนะครับ ก็ เป็นปูที่น่ากินมากนะครับ มีหอมหวนชวนรับประทานเลยนะครับ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือน้ำพริกแม่ประนอมนี่แซ่บขนาดครับ
ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ปูนะครับ ปูทอด กรอบเลย นี่หมึกกระดอง นี่หอยตลับ แล้วก็นึ่งปูนะครับ นึ่งปู แล้วก็ปูม้าสดๆนะครับ ราดน้ำจิ้มเลย แล้วก็มีอีก
หอย
เอ็นหอยจอบนะครับ <laughs> ได้นิดเดียวเองครับ 2 ลูก จวด จากนั้นเราก็จะคัดไซส์ปูนะครับ ก็ชั่งเป็นกิโลนะครับ ไปจำหน่ายนะครับ ราคาก็แล้วแต่พื้นที่นะครับ ไปส่งปูกันนะครับ
ตอนนี้เราก็เอาปูมาส่งนะครับ ก็ร้านอยู่ หน้าหมู่บ้านร่มไม้เลยนะครับนี่ ร้านส้มตำแซ่บเกินร้อยนะครับ มาแวะชิมได้นะครับ ปูของเราสดๆนะครับ จากร้านนี้เลย มาลงที่ร้านนี้เลย นี่ครับ ก็เปิดทั้งวันนะครับ กลางวันนี้คนเยอะมากๆนะครับ ร้านนี้อร่อยนะครับ ร้านเด็ด
แต่ว่า แต่โลก เมื่อก็ว่าจะมากินละหาบ่พอ
มาจะแซ่บ
ก็มาแวะชิมกันได้นะครับ ปูสดๆจากทะเลนะครับ
ปูสดๆบอกเลย
นี่
แดกนัวๆปูสดๆ
แดกนัวๆอยู่หน้า หมู่บ้านร่มไม้นะครับจวดเลย
จากโลละนี่